งบประมาณแผ่นดินปี 2565 มีงบที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งทางตรงทางอ้อมกระจัดกระจายรวมอยู่อย่างน้อย 33,712 ล้านบาท ส่วนที่น่าสนใจคืองบประมาณของส่วนราชการในพระองค์ เมื่อปี 2560 ในสมัยรัฐบาลคสช.มีการออกพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ที่รวมหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ามาไว้ด้วยกัน ในปี 65 ส่วนราชการในพระองค์ขอรับงบประมาณแผ่นดินถึง 8,761 ล้านบาท ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่มีการจัดตั้งส่วนราชการในพระองค์ปี 60 หน่วยงานนี้ได้รับการเพิ่มงบประมาณขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยปี 60 ที่งบสถาบันกษัตริย์ทั้ง 5 ส่วนยังคงรับงบประมาณแยกกัน เรามีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้รวม 5,674 ล้านบาท แต่หลังกฎหมายฉบับใหม่ออกมาแล้วกลับได้รับงบเพิ่มเป็น 6,391 ล้านบาท แถมยังมีงบคาอยู่ที่หน่วยงานถวายความปลอดภัยเดิมอีก ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงกลาโหมและสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีก 3,055 ล้านบาท รวมเบ็ดเสร็จแล้วกว่า 9,446 ล้านบาท นั่นทำให้งบโดยรวมของสถาบันกษัตริย์เพิ่มขึ้นทุกปี ตั้งแต่ปี 61 ปี 60 เรามีงบประมาณส่วนนี้ประมาณ 5,700 ล้านบาท และเพิ่มขึ้นทุกปีจนกระทั่งปี 65 สภากำลังจะผ่านงบประมาณส่วนนี้รวมกันถึง 12,176 ล้านบาท 6 ปีที่ผ่านมางบสถาบันเพิ่มขึ้นกว่า 114% ในขณะที่งบประมาณแผ่นดินเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 13% เท่านั้น งบประมาณแผ่นดินที่เราจัดสรรให้สถาบันพระมหากษัตริย์สูงเกินไปหรือไม่ ยกตัวอย่างประเทศที่กษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญจำนวนหนึ่ง เราจะเห็นว่ากษัตริย์ไทยได้รับงบประมาณมากที่สุด มากกว่ากษัตริย์อังกฤษ 1 เท่าตัว และมากกว่ากษัตริย์สวีเดนเกือบ 33 เท่าตัว และส่วนราชการในพระองค์ได้รับงบประมาณมากกว่ากระทรวงถึง 7 กระทรวง เมื่อถามว่าทำไมถึงมีงบเยอะขนาดนั้น ก็ได้รับคำตอบว่าเพราะมีบุคลากรถึง 14,000 คน ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับบุคลากรของกระทรวงอื่นก็ยิ่งเกิดข้อสงสัยว่าบุคลากรของส่วนราชการในพระองค์นั้นมีจำนวนมากเกินไปหรือไม่ ปัญหาไม่ได้มีแค่งบประมาณสูงเกินไป แต่ที่หนักกว่านั้นคือเรามองไม่เห็นรายละเอียดจริงๆ การพิจารณางบประมาณแผ่นดินของสภาผู้แทนราษฎร หน่วยงานต่างๆจะต้องชี้แจงรายละเอียดการใช้งบประมาณและตัวชี้วัดว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้จากภาษีของประชาชนจะถูกนำไปใช้อย่างไร โปร่งใสตรวจสอบได้ แต่ที่น่าแปลกคือการพิจารณางบส่วนราชการในพระองค์ซึ่งมีงบประมาณมากกว่ากระทรวงดิจิทัล กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงอุตสาหกรรม กลับมีเอกสารมาให้สภาพิจารณาแค่เพียง 7 หน้ากระดาษเท่านั้น ไม่บอกรายละเอียดของการใช้งบประมาณ ไม่มีผู้แทนหน่วยงานมาชี้แจงต่อสภาผู้แทนราษฎรเหมือนหน่วยงานอื่น การไม่มีรายละเอียดทำให้เกิดข้อสงสัย หน่วยรับงบประมาณปกติเมื่อใช้จ่ายงบประมาณไปแล้ว ถ้าไม่เต็มวงเงินก็ต้องส่งเงินคืนคลัง แต่ส่วนราชการในพระองค์กลับเบิกจ่ายงบเต็มจำนวน 100% และบางปีก็มีการเบิกจ่ายเกินด้วย ยกตัวอย่างเช่นในปี 61 มีการเบิกจ่ายเกินมา 52% ในปี 63 มีการเบิกจ่ายเกินมา 28% โดยที่เราไม่ทราบรายละเอียด เพราะไม่มีการชี้แจงใดๆถึงเหตุผลและความจำเป็นดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีงบประมาณกระจัดกระจายที่อยู่ในหน่วยงานอื่น เช่น งบซื้อเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง วงเงิน 12,000 ล้านบาท ค่าซ่อมบำรุงและเชื้อเพลิงอีกปีละ 1,500 ล้านบาท ที่ตั้งอยู่ในสำนักนายกรัฐมนตรี งบซุกซ่อนอื่นๆ เช่น เขียนว่าเป็นโครงการสนับสนุนกิจกรรมพิเศษงบหลวง 1,500 ล้านบาท ซึ่งจริงๆ แล้วนี่คืองบที่เอาไว้ใช้สำหรับซ่อมวังสวนอัมพร ในปีนี้ที่ตั้งอยู่ในกระทรวงมหาดไทย ทั้งหมดที่ผมพูดมาทำให้เราเห็นถึงความจำเป็นของการปฏิรูปงบประมาณสถาบันพระมหากษัตริย์ เราเรียกร้องการลดงบประมาณให้มีความเหมาะสม สอดคล้องกับสถานการณ์ของประเทศ โดยเฉพาะช่วงที่ประชาชนกำลังยากลำบากจากวิกฤตครั้งใหญ่ที่สุดในช่วงชีวิตของพวกเรา และเราเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขพรบระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พุทธศักราช 2560 ที่เกิดขึ้นในยุคคสช. ที่ทำให้งบประมาณของสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่โปร่งใส ตรวจสอบไม่ได้ และไม่ถูกต้องตามหลักการของระบอบประชาธิปไตยที่องค์พระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ